สวัสดีครับ เหมือนเดิมนะครับวันนี้รีวิวฝาท้ายไฟฟ้า Pajero Sport นะครับ เปิดที่รีโมทเดิมของรถนะครับเพียงแค่กด unlock ค้าง ประตูท้ายจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ ปิดก็เช่นกันนะครับ กด unlock ค้าง ประตูท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ ปุ่มเดียวกันนะครับ เปิดและปิดนะครับ เซ็นเซอร์เท้าเตะเปิดนะครับ เซ็นเซอร์เท้าเตะปิดนะครับ ฟังก์ชันนี้สะดวกสบายนะครับ เวลาเราถือของเต็มมือไม่มีมือที่จะเปิดเราก็ใช้เท้าเตะเปิดและปิดได้นะครับ มือเปิดเดิมนะครับ แค่บีบนะครับ ฝาท้ายจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ ปกติเราบีบเราต้องยก คราวนี้ไม่ต้องยกนะครับ เราจะมาลองระบบ safety กันหนีบกันนะครับ ถ้ามีคนยืนขวางอยู่หรือว่าสิ่งของขวางอยู่มันก็จะหยุดการทำงานและดีดตัวขึ้นอัตโนมัตินะครับ สวิตช์เปิดปิดด้านหน้าจะมี1ตัวนะครับ สามารถกดเปิดและปิดจากในรถได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องลงจากรถนะครับ กดเปิดนะครับ กดปิดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ เรามีสินค้า Pajero Sport มากมายหลายรายการนะครับ เรื่องราคาทักมาคุยรายละเอียดกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าจากชลบุรีมากๆนะครับ ที่อุดหนุนกันตลอดเลยนะครับ คราวที่แล้วคันนี้ก็มาติดคา Wi-Fi ให้นะครับ วันนี้แกก็นัดติดฝาท้ายไฟฟ้า ขอบคุณมากๆนะครับผม สนใจทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ขอบคุณครับ